ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวด่วนนะครับ และก็เป็นข่าวดีสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเทศบาลนะครับ วันนี้เนี่ยวันที่ 12 มกราคม 63 นะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแล้วนะครับ ให้จัดให้มีการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยผ่าน Facebook นะครับ ซึ่งตามที่เราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าจะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีการนำเรื่องของการจัดการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลเนี่ยเข้าที่ประชุมเพื่อขอมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ก็เป็นไปตามคาดหมายนะครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรี 12 มกราคม 2563 นะครับ คณะรัฐมนตรีเขามีมติให้มีการจัดการเลือกตั้งนายกและสภาเทศบาลนะครับ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ยไปกำหนดวันเลือกตั้งนะครับ และซึ่งถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นไปตามกำหนดการหรือไทม์ไลน์เดิมเนี่ยนะครับ ก็จะมีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ วันนี้เขาเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมมาศึกษาระเบียบกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอื่น ๆ เกี่ยวกับการเลือกตั้งของเทศบาล เดี๋ยวเรามาติดตามมาพูดคุยกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ